อ้าวทีนี้ผมก็จะตามขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
ใช่ไหม
เดินมันจะหมอย
นี่ครับเราขึ้นมาถึงจันนี้แล้วนะครับ ยังอีกจันหนึ่งครับ
ผมต้องเลยจองเนี่ย ผมก็ไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวผมรู้รู้ เดี๋ยวผม เขาจำทำไง
ยังขึ้นไปได้ยังเข้าไปได้อีกนะครับนั่นนะไอ้ที่ปล่องนั่นนะครับเนาะ แต่ว่า ผมกลัวหลงครับ <laughs> กลัวออกมาได้ นะครับ ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆมาพอมาชมได้ ก็เฉพาะจันนี้เท่านั้นแหละครับ
คนที่เขียนโล คุณเลยเขาจะไม่ไหน มันเขาไปหาอะไรบุกคอนกัน ได้คุณไม่ได้ไง กินรู้หน่อยนะ กว่าตีได้เลย เออมีรู้มุดคอนกันนะ อืม กินได้ทั้งนั้น ได้เห็นกิน อืมมันตาขึ้นอ่ะ มันตาขึ้นอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศในถ้ำนะครับที่เราเข้ามาแล้ว
อืม อืม เนี่ยการในถ้ำผมอยู่ด้วยไหนขึ้นได้ไหมเนี่ย
อืม
อยู่ เฮ้ย ออกไปก็อยู่ เดี๋ยวขาเป็นยังไง
นี่พี่น้องครับ บรรยากาศเขาเข้ามาในถ้ำแล้ว ก็จะหันบรรยากาศนอกถ้ำ นะครับ นี่ นี่นอกถ้ำนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆลองมาสัมผัสลองมาแอวโดยตัวตนเองนะครับ รับรอง ท่านจะฝันถึงผาแดง ผาแดงในฝัน นะครับ
ลง หึกดลง เดี๋ยวอยู่ลง นี่บอกอยู่เว้ย โย่
ก่อยลงก่อยลง เขาก็ยังมีคันไดขึ้นต่อไปอีกนะครับเนาะแต่ว่า สำหรับผม คนเฒ่าแล้วเนาะแข้งขาหรือว่ากำลังแขนบ่ค่อยจะ อำนวย สักเท่าใดนะครับ เนี่ยแหละครับที่หันปากหูอยู่ตรงบนนะครับนั่นมันยังไปได้อีกนะครับ เข้าไปได้พ่อแม่พี่น้องอยากจะเข้ามาแอวเข้ามาชมนะครับ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งผาแดง นะครับ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและบรรยากาศ นะครับ